ใช้ทอดไก่ ใช้ทอดปลา ใช้ทอดหมู ใช้ทำกับข้าวครับ ตั้งแต่ซื้อมาผมไม่เคยทำความสะอาดก้นกระทะเลยครับ วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดก้นกระทะ ผมจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ทำแบบไหน เดี๋ยวรับชมนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ กระทะผมใช่ไหมครับ ใช้ทำกับข้าวเยอะครับ อาทิตย์หนึ่งทำกับข้าว2 วัน 4 วันเลยครับ พอตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยทำความสะอาดก้นกระทะเลยครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำความสะอาดก้นกระทะ ขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมครับ เราก็เอาคัตเตอร์เราครับ คัตเตอร์มันจะอ่อนครับ เราเอาคัตเตอร์ตัด เศษคราบน้ำมันที่เกาะก้นกระทะก่อนครับ แล้วก็คัตเตอร์เราขูดแบบนี้ใช่ไหมครับ ดูดิครับ พอขูดแล้ว ได้คราบที่มันเกาะก้นกระทะเราครับ เพื่อคราบน้ำมันที่เกาะอยู่ตูดกระทะเราขูดออกพอเราขูดออกได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็เตรียมกระดาษทิชชู่มาครับ กระดาษทิชชู่มาวางตูดก้นกระทะเราครับ วางที่ตูดก้นกระทะเราเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ราดลงไปที่กระดาษทิชชู่เราเลยครับ ราดลงไปให้เขาเปียกเลยนะครับ พอราดเขาเปียกกระดาษทิชชู่เปียกแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาเบกกิ้งโซดาครับ เบกกิ้งโซดามาโรยเลยครับ โรยไปที่กระดาษทิชชู่เราที่กระดาษทิชชู่เราเปียกนะครับ เอาเบกกิ้งโซดาโรยเลยนะครับ พอโรยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็นำเกลือป่นโรยอีกครับ เอาเกลือป่นโรยไปที่กระทะเราเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 25 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้เราก็ครบ 25 นาทีนะครับ เราก็เปิดออกเลยครับ เปิดออกให้หมดเลยครับ เปิดออกให้หมดเลยครับ พอเปิดออกเราก็เอาฝอยขัดหม้อมาขัดเลยครับ น้ำยาล้างจานเราบีบใส่ขัดอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ก็จะออกมาขาวสะอาดครับ เป็น10 ปีเลยครับ ไม่เคยล้างไม่เคยทำความสะอาดครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ